สวัสดีครับ EP นี้เราจะมาคุยกันในเรื่องคน3ประเภทในชีวิตของคุณ คนประเภทใบไม้ คนประเภทกิ่งไม้ คนประเภทรากไม้ คุณแยกออกหรือไม่ว่าใครเป็นคนประเภทไหนรอบตัวคุณนะครับ ตลอดชีวิตของเรานั้นเราจะพบเจอผู้คนมากมาย บางคนเป็นเพียงคนที่รู้จักเพียงชั่วคราว ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ในขณะที่บางคนกลายเป็นเพื่อนสนิท หรือแม้กระทั่งกลายเป็นครอบครัวของเรา หรือว่าเราวางพวกเขาไว้ในสถานะเดียวกับคนในครอบครัว ไม่ใช่ทุกคนที่เข้ามาในชีวิตของเราจะมีผลกระทบ หรือว่าอยู่ในชีวิตของเราในระดับเดียวกัน ผู้คนในชีวิตของเราสามารถแบ่งออกได้กว้างๆเป็น3ประเภทเปรียบเทียบกับต้นไม้ก็ได้แก่ คนประเภทใบไม้ คนประเภทกิ่งไม้ และคนประเภทรากไม้นะครับ การเข้าใจความแตกต่างของคนทั้ง3ประเภท จะช่วยให้เราสามารถจัดการกับความคาดหวังของเรา เราจะใช้พลังงานอย่างชาญฉลาดไปกับคนที่ดีและถูกต้อง และท้ายที่สุดก็คือเราจะสร้างความเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งเป็นพิเศษกับใครสักคนที่มีความหมายต่อเราจริงๆนะครับ หากคุณผู้ฟังฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกชอบ และอยากจะได้เนื้อหาหรือว่าสคริปต์ของ EP นี้ ในรูปแบบของบทความตัวหนังสือเพื่อที่จะนำไปอ่านทวนซ้ำ ก็สามารถที่จะอ่านวิธีการขอไฟล์ PDF ฟรีได้จากคำอธิบายคลิปด้านล่างเลยนะครับ คน3ประเภทในชีวิตของคุณ 1. คนประเภทใบไม้ในชีวิตของคุณ ธรรมชาติของคนที่เป็นประเภทใบไม้นะครับ คนประเภทใบไม้ก็คือคนที่เข้ามาในชีวิตของเราเพียงช่วงสั้นๆ เหมือนกับใบไม้ของต้นไม้ที่ผลิบานในฤดูใบไม้ผลิ และร่วงหล่นเมื่อลมพัดแรงในฤดูใบไม้ร่วง คนเหล่านี้ไม่ได้หยั่งรากลึกลงไปในชีวิตของคุณ และการมีอยู่ของพวกเขามักจะขึ้นอยู่กับเงื่อนไขบางอย่าง ขึ้นอยู่กับสถานการณ์หรือว่าความต้องการจากฝ่ายของพวกเขาเองเป็นหลัก คนประเภทนี้จะถูกดึงดูดเข้ามาในเวลาที่คุณมีชีวิตที่ราบรื่น และเมื่อมีบางอย่างให้กับพวกเขาได้ แต่เมื่อมีความยากลำบากเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ หรือว่าคุณไม่สามารถที่จะให้ผลประโยชน์กับพวกเขาได้แล้ว พวกเขาก็จะไม่เข้ามาหาคุณ และคนที่มีอยู่ก็พร้อมที่จะหายตัวไปอย่างรวดเร็ว ลักษณะของคนที่เป็นประเภทใบไม้ คนประเภทใบไม้นั้นมักจะดูดี ทำให้คุณรู้สึกมีคุณค่า และสำคัญในช่วงเวลาที่พวกเขาอยู่ใกล้ๆคุณ พวกเขาอาจจะให้การสนับสนุน ให้ความเป็นมิตร หรือแม้แต่ให้ความรัก แต่ว่าความมุ่งมั่นจริงจังของพวกเขานั้น ตื้นเขิน อยู่ในระดับพื้นผิวหรือว่าเปลือกนอกเท่านั้น ความสัมพันธ์ของพวกเขาที่มีต่อคุณนั้น จะถูกขับเคลื่อนโดยผลประโยชน์หรือว่าความพอใจที่พวกเขาสามารถที่จะได้จากความสัมพันธ์ของคุณกับพวกเขาเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้สึก สถานะทางสังคม หรือว่าวัตถุสิ่งของและเงินทอง เมื่อสายลมแห่งความทุกข์ยากและความจำเป็นของพวกเขาได้พัดผ่านไปแล้ว คนเหล่านี้ก็จะโบยบินจากคุณไป คุณจะเห็นความเปราะบางของความผูกพันของพวกเขาในตอนนั้น ผลกระทบของคนประเภทใบไม้ในชีวิตของคุณ แม้ว่าคนประเภทใบไม้จะนำความสุข นำความรู้สึกมีตัวตนและความตื่นเต้นมาสู่ชีวิตของคุณในบางช่วง แต่ว่าการจากไปของพวกเขาบางครั้งอาจจะทำให้คุณรู้สึกถูกทรยศหรือว่าถูกทอดทิ้ง เป็นเรื่องง่ายที่ผู้คนจะเข้าใจผิดว่าการมีอยู่ชั่วคราวของคนประเภทใบไม้เป็นความสำคัญจริงๆของชีวิต มันนำไปสู่ความผิดหวังเมื่อคนประเภทนี้ต้องไปต่อในเส้นทางของพวกเขาและต้องไปจากคุณอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีความหมายอะไรเลยความสัมพันธ์เหล่านี้สามารถเป็นประสบการณ์การเรียนรู้ที่มีค่าให้แก่คุณได้พวกเขาสอนให้คุณรู้ถึงความสำคัญของการไตร่ตรองชีวิต รู้จักแยกแยะผู้คนและช่วยให้คุณซาบซึ้งผูกพันกับคนที่เป็นความสัมพันธ์แบบยั่งยืนมากขึ้นในชีวิตของคุณนะครับ วิธีอยู่ร่วมกับคนประเภทใบไม้ในชีวิตของคุณ การรู้จักวิธีอยู่ด้วยและต้องเกี่ยวข้องกับคนประเภทใบไม้เป็นสิ่งที่สำคัญในการปกป้องความสุขทางอารมณ์ของคุณ สิ่งสำคัญก็คืออย่าทุ่มเทตัวเองมากเกินไปในความสัมพันธ์ประเภทนี้ อย่าคาดหวังว่าความสัมพันธ์เหล่านี้จะคงอยู่กับคุณตลอดไป คุณมีความสุขและเพลิดเพลินกับช่วงเวลาดีๆเหล่านั้นได้แต่คุณต้องเตรียมใจให้พร้อมตลอดเวลาสำหรับการจากไปของพวกเขา ด้วยการกำหนดขอบเขตความสัมพันธ์ที่ชัดเจนและจัดการกับความคาดหวังของคุณ คุณจะหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดที่มักจะเกิดขึ้นพร้อมกับการสูญเสียคนแบบใบไม้ไปจากชีวิตได้ คุณจะเข้าใจว่าบทบาทของพวกเขาในชีวิตของคุณนั้นเป็นเรื่องชั่วคราวอย่างแท้จริง และคุณไม่กังวลไม่เครียดไม่ผิดหวังไม่ทุกข์เมื่อพวกเขาจากไป แม้ว่าตอนที่พวกเขาอยู่กับคุณพวกเขาจะทำให้คุณเข้าใจว่าพวกเขาจะไม่มีวันจากคุณไป คนประเภทที่2คนประเภทกิ่งไม้ในชีวิตของคุณ ธรรมชาติของคนประเภทกิ่งไม้ คนประเภทนี้เป็นการมีอยู่ที่สำคัญขึ้นมาอีกระดับในชีวิตของคุณ คนประเภทนี้จะมีความเหนียวแน่นและยั่งยืนมากกว่าคนแบบใบไม้และอาจจะอยู่เคียงข้างคุณไปยาวนานตลอดหลายฤดูกาล พวกเขาทำให้คุณรู้สึกมั่นคงและได้รับการสนับสนุน แต่ว่าอย่างไรก็ตามพวกเขาก็เหมือนกิ่งก้านของต้นไม้ทั่วไปเมื่อภาระของความท้าทายในชีวิตหนักเกินไป เมื่อพายุโหมกระหน่ำรุนแรงพวกเขาก็อาจจะแยกตัวออกไปและทิ้งให้คุณยืนอยู่เพียงลำพัง ลักษณะของคนประเภทกิ่งไม้ คนประเภทนี้โดยทั่วไปแล้วจะเชื่อถือได้และสามารถให้การสนับสนุนที่สำคัญแก่คุณในช่วงเวลาที่ดีและในการต่อสู้แบบปกติธรรมดา พวกเขาอาจจะอยู่ในรูปแบบของเพื่อนในชีวิตส่วนตัวเป็นเพื่อนร่วมงานหรือแม้แต่เป็นสมาชิกในครอบครัวที่ห่วงใยคุณ และเต็มใจที่จะทุ่มเทในความสัมพันธ์ แต่ว่าความมุ่งมั่นของคนประเภทกิ่งไม้ก็มีขีดจำกัด เมื่อเผชิญกับความยากลำบากร้ายแรงหรือว่ามีความจำเป็นที่จะต้องเรียกร้องหรือว่าต้องการมากกว่าที่พวกเขาจะให้ได้คนประเภทกิ่งไม้ก็อาจจะห่างเหินหรือว่าแตกหักไปจากคุณ ผลกระทบของคนประเภทกิ่งไม้ การจากไปของคนประเภทกิ่งไม้อาจจะทำให้คุณเจ็บปวดเป็นพิเศษเพราะว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาที่มีต่อคุณ ดูผูกพันมั่นคงและยั่งยืนกว่าคนประเภทใบไม้ คุณอาจจะเคยแบ่งปันเรื่องราวที่มีความหมายในชีวิตกับพวกเขา เคยผ่านเหตุการณ์ที่สร้างความไว้วางใจ และพึ่งพาพวกเขาในช่วงเวลาที่ยากลำบากทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ เมื่อพวกเขาจากไป คุณอาจจะรู้สึกเหมือนถูกทรยศนำไปสู่ความรู้สึกถูกทอดทิ้งและการสูญเสียอย่างยิ่งใหญ่ สิ่งสำคัญก็คือคุณต้องรู้และเข้าใจว่าไม่ใช่ทุกคนที่พร้อมจะรับมือกับทุกพายุแห่งชีวิตไปพร้อมกับคุณเสมอนะครับ วิธีใช้ชีวิตกับคนแบบกิ่งไม้ ในการจัดการความสัมพันธ์กับคนแบบกิ่งไม้ในชีวิตของคุณ สิ่งสำคัญก็คือต้องเข้าใจข้อจำกัดของพวกเขา คุณสามารถชื่นชมกับการสนับสนุนที่พวกเขาให้ คุณสามารถมีความสุขในขณะที่พวกเขาอยู่ แต่คุณต้องไม่ทุ่มความคาดหวังทั้งหมดของคุณไปให้กับพวกเขา คุณต้องรู้และเข้าใจถึงความสามารถของพวกเขา และรู้ว่าพวกเขาอาจจะไม่สามารถยืนเคียงข้างคุณได้ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดของชีวิตคุณ การรักษาทัศนคติที่อยู่กับความจริงของโลกนี้เอาไว้ จะช่วยให้คุณสามารถรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ได้ โดยไม่รู้สึกเสียใจมากเกินไป หากความสัมพันธ์นั้นเลือนหายไปจากชีวิตของคุณนะครับ คนประเภทที่ 3 ในชีวิตของคุณก็คือคนประเภทรากไม้ ธรรมชาติของคนประเภทรากไม้ คนประเภทนี้คือคนที่มีคุณค่าและหายาก ซึ่งเป็นรากฐานของชีวิตคุณ เช่นเดียวกับรากของต้นไม้ พวกเขาหยั่งรากลึกและให้ความมั่นคง หล่อเลี้ยงและสนับสนุนคุณ ไม่ว่าจะฤดูกาลไหน คนเหล่านี้จะอยู่เคียงข้างคุณ ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ มอบความภักดีและความรักที่ไม่สั่นคลอน พวกเขาไม่ให้ความสำคัญกับการยกย่องหรือชื่นชม ความมุ่งมั่นที่พวกเขามีต่อคุณนั้น เป็นไปอย่างจริงใจและเสียสละ ลักษณะของคนประเภทรากไม้ คนประเภทนี้มักจะถ่อมตัว ไม่โอ้อวด และไม่สนใจการเยินยอ หรือว่าการชื่นชมจากภายนอก พวกเขาอาจจะไม่ได้อยู่ในจุดที่คนอื่นมองคุณและจะเห็นพวกเขาอยู่ด้วยกับคุณตลอดเวลา แต่คุณเองจะรู้สึกได้ถึงการมีอยู่ของพวกเขา ผ่านการสนับสนุนและการดูแลอยู่ตลอดเวลา คนเหล่านี้คือคนที่คอยอยู่เคียงข้างคุณเมื่อชีวิตของคุณยากลำบาก มีความทุกข์ พวกเขาคอยรับฟัง คอยปลอบใจ หรือคอยช่วยเหลือในเวลาที่คุณต้องการมากที่สุด ความภักดีและจริงใจของพวกเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสำเร็จหรือความสุขของคุณ พวกเขารักในสิ่งที่คุณเป็น ไม่ใช่เพราะสิ่งที่คุณมอบให้พวกเขาได้ ผลกระทบของคนประเภทรากไม้ ผลกระทบของคนประเภทนี้ในชีวิตของคุณนั้น ลึกซึ้งและยั่งยืน พวกเขาให้ความรู้สึกปลอดภัยและความเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน ที่ความสัมพันธ์ในแบบอื่นไม่สามารถที่จะเทียบได้ คุณสามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างแท้จริง โดยไม่ต้องกลัวการตัดสินหรือว่าการถูกปฏิเสธ พวกเขาคือคนที่คอยเฉลิมฉลองความสำเร็จของคุณ และสนับสนุนคุณผ่านความล้มเหลวของคุณ การมีอยู่ของพวกเขาทำให้คุณมีกำลังใจที่จะฝ่าฟันมรสุมแห่งชีวิตได้ โดยรู้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว วิธีสร้างความสัมพันธ์กับคนประเภทรากไม้ คนประเภทรากไม้นั้นหายากในชีวิตและควรค่าแก่การทนุถนอม เพื่อที่จะสร้างความสัมพันธ์เหล่านี้สิ่งสำคัญก็คือการที่คุณตอบแทนความจริงใจและการสนับสนุนของพวกเขา แสดงความขอบคุณที่พวกเขาอยู่เคียงข้างคุณเสมอ และอยู่เคียงข้างพวกเขาเพื่อตอบแทนพวกเขาในเวลาที่พวกเขาต้องการคุณด้วย ลงทุนเวลาและพลังงานไปให้กับความสัมพันธ์เหล่านี้และให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์เหล่านี้มากกว่าความสัมพันธ์อื่นๆที่ผิวเผิน การปลูกฝังและรักษาสายสัมพันธ์กับคนประเภทรากไม้เอาไว้จะช่วยให้คุณสร้างเครือข่ายการสนับสนุน ที่คอยอยู่เคียงข้างคุณไปตลอดชีวิตได้ ความสำคัญของการรู้จักแยกแยะคนแต่ละประเภท การเข้าใจความแตกต่างระหว่างคนประเภทใบไม้คนประเภทกิ่งไม้และคนประเภทรากไม้ถือเป็นเรื่องที่สำคัญในการจัดการความสัมพันธ์ในชีวิตของคุณอย่างมีประสิทธิภาพ การรู้จักบทบาทของคนแต่ละคนในชีวิตของคุณ จะช่วยให้คุณจัดสรรเวลาและพลังงานได้อย่างชาญฉลาดมากขึ้น โดยเน้นไปที่คนที่สำคัญจริงๆในขณะเดียวกันก็เพลิดเพลินไปกับการอยู่ร่วมกับคนอื่นในสังคมโดยไม่คาดหวังจนเกินความจริงนะครับ บทบาทของการไตร่ตรองตัวเอง การไตร่ตรองตัวเองเป็นเรื่องสำคัญในกระบวนการแยกประเภทคน ให้คุณใช้เวลาในการประเมินผู้คนในชีวิตของคุณ และจัดหมวดหมู่ของพวกเขาตามสิ่งที่พวกเขาทำและพฤติกรรมอื่นๆของพวกเขา แทนที่จะจัดประเภทตามคำพูดที่พวกเขาพูดรับรองตัวเองหรือว่าคำพูดที่บอกความตั้งใจของพวกเขาเพียงอย่างเดียว วิธีนี้จะช่วยให้คุณบอกได้ว่าใครคือคนประเภทรากไม้และใครอยู่ในประเภทใบไม้หรือว่าอยู่ในประเภทกิ่งไม้ จงซื่อสัตย์กับตัวเองในเวลาที่คุณไตร่ตรองเพื่อแยกแยะประเภทของผู้คนในชีวิต อย่ากลัวที่จะปรับความคาดหวังของคุณให้ตรงกับความจริงแม้ว่าคุณอาจจะตกใจที่เมื่อลองพิจารณาจริงๆแล้วผู้คนส่วนใหญ่ในชีวิตของคุณอาจจะจัดประเภทจริงๆจากหลักฐานที่ปรากฏออกมาได้ระดับต่ำกว่าที่คุณเคยคิดหรือรู้สึกมาก่อนก็ตาม เช่นคุณอาจจะคิดว่าบางคนเป็นคนประเภทรากไม้ในชีวิตของคุณ แต่พอคุณนั่งลงไตร่ตรองจริงๆแล้วพวกเขาเป็นเพียงคนประเภทใบไม้ที่นำเสนอตัวเองเป็นรากไม้ได้เก่งเท่านั้นไม่ได้เป็นคนประเภทรากไม้โดยเนื้อแท้ในชีวิตของคุณ ปกป้องความสุขทางอารมณ์ของคุณ การแบ่งประเภทผู้คนให้ถูกต้องตามความจริงจะช่วยให้คุณปกป้องความสุขทางอารมณ์ของคุณได้ ไม่ใช่ทุกคนที่คุณพบจะคิดถึงผลประโยชน์สูงสุดของคุณและก็ไม่ใช่ทุกความสัมพันธ์ที่จะยืนยาว การเข้าใจในเรื่องนี้จะช่วยป้องกันไม่ให้คุณรู้สึกเจ็บปวดหรือผิดหวังเมื่อคนที่เป็นใบไม้หรือกิ่งไม้ต้องไปจากชีวิตคุณอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และแทนที่คุณจะทุ่มเทความคาดหวังและพลังงานไปกับทุกคนแบบเหวี่ยงแหคุณสามารถมุ่งเน้นไปที่การดูแลใส่ใจหล่อเลี้ยงความสัมพันธ์ที่มีความสำคัญอย่างแท้จริง และให้คุณค่าที่ยั่งยืนแก่ชีวิตของคุณ พลังแห่งการปล่อยวาง เรื่องสำคัญมากๆของการจัดการความสัมพันธ์ในชีวิตก็คือการรู้ว่าเมื่อใดที่คุณควรปล่อยวาง คนที่เป็นใบไม้หรือว่าเป็นประเภทกิ่งไม้อาจจะไปจากชีวิตคุณเมื่อพวกเขาได้บางสิ่งตามที่พวกเขาต้องการแล้ว หรือเมื่อความสัมพันธ์ที่มีอยู่ไม่เกิดประโยชน์ร่วมกันอีกต่อไป บางทีก็อาจจะเป็นเรื่องที่ทำใจลำบาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณได้ลงทุนเวลาและอารมณ์ไปกับความสัมพันธ์กับพวกเขาแล้ว แต่จะอย่างไรก็ตาม การปล่อยคนประเภทนี้ไป จะทำให้คุณมีอิสระในการใช้เวลาไปกับคนที่เป็นประเภทรากไม้ ซึ่งยังคงสนับสนุนและยกระดับคุณให้สูงขึ้นได้ต่อไป การสร้างผู้คนประเภทรากไม้ในชีวิตและสังคมของคุณ แม้ว่าการรู้ว่ามีคนประเภทรากไม้อยู่ในชีวิตเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยม และความสุขที่ได้รับจากคนประเภทรากไม้ในชีวิตของคุณ จะเป็นสิ่งที่ใครๆก็อยากมี แต่สิ่งเหล่านี้จะไม่ได้เกิดขึ้นมาเองแบบลอยๆเฉยๆ การทำสิ่งที่เป็นคุณสมบัติที่ดีบางอย่าง อย่างสม่ำเสมอ จะทำให้เกิดคนประเภทรากไม้ในชีวิตของคุณขึ้นมา มันต้องใช้ความตั้งใจ ความพยายาม และความสม่ำเสมอ เพราะว่าความสัมพันธ์เหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน มีวิธีการเทคนิคกลยุทธ์บางอย่าง ที่จะช่วยให้คุณสร้างและรักษา connection ของคนประเภทรากไม้ที่แข็งแกร่งและยั่งยืนในชีวิตของคุณได้ 1. คุณต้องเป็นคนประเภทรากไม้ด้วยตัวคุณเองก่อน วิธีที่ดีที่สุดวิธีหนึ่ง ในการดึงดูดคนประเภทรากไม้เข้ามาในชีวิตของคุณ ก็คือการเป็นคนประเภทรากไม้ด้วยตัวคุณเอง แสดงออกอย่างสม่ำเสมอต่อคนที่คุณรักและห่วงใยอย่างจริงใจ ให้การสนับสนุนและอยู่เคียงข้างโดยไม่คาดหวังสิ่งตอบแทนใดๆ และเป็นแหล่งแห่งความมั่นคงในชีวิตของพวกเขา การที่คุณแสดงออกถึงคุณสมบัติของคนประเภทรากไม้ มันจะช่วยให้คุณดึงดูดคนที่มีความคล้ายกัน ให้เข้ามาอยู่ในแวดวงชีวิตและสังคมของคุณได้มากขึ้น ข้อ 2 สร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมายกับคนอื่น เน้นที่การสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและมีความหมายพิเศษ มากกว่าการสะสมคนรู้จักให้ได้จำนวนมาก ซึ่งหมายความว่าคุณต้องให้เวลาเพื่อทำความรู้จักผู้คนในระดับที่ลึกซึ้งมากขึ้น เปิดเผยและแบ่งปันตัวตนที่แท้จริงของคุณ และเปิดใจยอมรับความแตกต่าง ความสัมพันธ์ที่มีความหมายมากกว่าปกติ เป็นรากฐานของความสัมพันธ์ของคนประเภทรากไม้นะครับ ข้อ 3 ให้ความสำคัญกับคุณภาพมากกว่าปริมาณ ในโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็วในทุกวันนี้ คนเรามักจะหลงคิดว่ายิ่งมากยิ่งดี แต่เมื่อพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์ คุณภาพมีความสำคัญมากกว่าปริมาณ แทนที่จะปล่อยให้ตัวเองเกี่ยวข้องกับคนจำนวนมากเกินไป ให้เน้นไปที่การสร้างและใส่ใจกับความสัมพันธ์สำคัญสำคัญเพียงไม่กี่คน ที่มีศักยภาพที่จะเติบโตเป็นความสัมพันธ์ที่ดีกับคนประเภทที่จะเป็นรากไม้ในชีวิตของคุณ ข้อ 4 ฝึกฝนความคิดที่รู้สึกซาบซึ้งและขอบคุณคนที่ดีกับคุณอย่างมาก การแสดงความซาบซึ้งและขอบคุณต่อคนประเภทรากไม้ในชีวิตของคุณ เป็นสิ่งสำคัญในการรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ ทำให้พวกเขารู้ว่าพวกเขามีความหมายต่อคุณมากเพียงใด และคุณชื่นชมจิตใจของพวกเขามากเพียงใด การรู้สึกขอบคุณในความสำคัญของพวกเขาอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยสร้างสายสัมพันธ์ระหว่างคุณกับพวกเขา และช่วยให้ความสัมพันธ์แข็งแกร่ง ข้อ 5 อยู่เคียงข้างพวกเขาในช่วงเวลาที่พวกเขายากลำบาก คนประเภทรากไม้ในชีวิตคุณ ถูกจัดเป็นคนประเภทนี้ เพราะพวกเขาอยู่ข้างคุณในช่วงเวลาที่คุณยากลำบาก ในการสร้าง connection กับคนประเภทรากไม้ สิ่งสำคัญก็คือคุณต้องอยู่เคียงข้างพวกเขา เมื่อพวกเขาต้องการคุณมากที่สุด ให้กำลังใจ สนับสนุน รับฟัง และเต็มใจที่จะช่วยเหลือในทุกวิถีทางที่คุณทำได้ การกระทำของคุณในช่วงเวลาที่พวกเขาอยู่ในภาวะยากลำบาก จะแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นจริงใจของคุณที่มีต่อความสัมพันธ์ และในเวลาเดียวกัน ก็สร้างสถานะของคุณในฐานะเป็นคนประเภทรากไม้ในชีวิตของพวกเขาเช่นเดียวกัน บทสรุปการยอมรับผู้คนทั้ง 3 ประเภทในชีวิตของคุณ ในขณะที่คุณก้าวผ่านบนเส้นทางชีวิต คุณจะพบกับคนประเภทใบไม้ ประเภทกิ่งไม้ และประเภทรากไม้ คนแต่ละประเภทมีความหมายด้วยกันทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นการสอนบทเรียนให้คุณ การให้การสนับสนุนชั่วคราวแก่คุณ หรือว่าเป็นเพื่อนแท้ของคุณตลอดชีวิต ด้วยการรู้จักแยกแยะผู้คนประเภทต่างๆ เหล่านี้ และเข้าใจบทบาทของพวกเขาในชีวิตของคุณ คุณสามารถที่จะรู้วิธีใช้ชีวิตอยู่กับคนทุกประเภท ในแบบที่คุณไม่ทุกข์ใจจนเกินไป และใช้เวลากับพลังงานของคุณให้ถูกคน เพื่อให้คุณคัดกรองคนที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณ และให้พวกเขาแวดล้อมอยู่รอบตัวคุณ ยอมรับคนประเภทใบไม้สำหรับบทเรียนที่พวกเขาสอนให้คุณรู้ ชื่นชมคนประเภทกิ่งไม้สำหรับการสนับสนุนหรือช่วยเหลือที่พวกเขาให้ และทนุถนอมดูแลคนประเภทรากไม้สำหรับความจริงใจและแน่วแน่ที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงที่พวกเขามีให้คุณ ขอให้ทุกคนพบมิตรภาพดีๆกับคนประเภทรากไม้อย่างน้อย1คนในชีวิตนะครับ นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับ ถ้าหากว่ามีประโยชน์และคุณชอบ ก็สามารถให้กำลังใจช่องได้ด้วยการกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ